สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมวยจะพาทุกคนมา รีวิวบ้านที่จันทบุรีนะคะ หลังนี้จะมีขนาด หกคูณ สิบจุดห้า เมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะระเบียงหน้าบ้านจะอยู่ขนาดหกเมตรคูณสามเมตรนะคะตรงนี้นะระเบียงหน้าบ้านแล้วก็จะมีระเบียงด้านข้างอีกเมตรห้าสิบนะคะคูณหกเมตรนะคะเดินยาวลงไปด้านข้างนะคะด้านบนก็จะมีตรงไฟกริ่งให้ด้วยนะคะแบบนี้ ไฟกิ่งนะคะมีสองจุดแล้วก็สวิตช์เปิดปิดตรงนี้ให้นะคะอันนี้ด้านข้างบ้านหน้าบ้านจะมีลูกกรงนะคะกันตกให้ยาวรอบเลยโดยใช้เป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่ง กับเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะคะตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านด้านบนบ้านนะคะเราจะใช้เป็นเหล็กกล่องขนาดสี่คูณสี่นะคะตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะคะฝ้าด้านบนนะคะก็จะมีแบบนี้เลยจะใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะแบบเป็นยิบซ้ำกันชื้นให้นะคะภายในตัวระเบียงด้านบนนะคะจะเป็นยิบซ้ำกันชื้นนะคะด้านนอกจะใช้เป็นฝ้าระบายอากาศหนาสี่มิลนะคะมีตัวกันแมลงให้ เป็นด้านนอกส่วนตัวไฟค่ะด้านนอกก็จะมีเป็นโคมซาลาเปาสองจุด นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเต้ารับเต้าเสียบให้ด้วยตามรูปเลยนะคะมีอยู่สามจุดหนึ่ง สอง สามตัวเต้ารับเต้าเสียบนะคะมีสวิตช์เปิดปิดด้วย แบบนี้ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด บนบ้านนะคะส่วนจุดนู้นเป็นสวิตช์ที่เปิดบนล่างนะคะบ้านหลังนี้ก็จะใช้เป็นสีเขียวนะคะสีเขียวอันนี้เขียวเดี๋ยวให้เฟิร์สขึ้นเบอร์สีให้นะคะว่าเขียวเนี้ยสีอะไรนะคะ ส่วนไม้ฝาค่ะก็จะใช้เป็นไม้ฝาเฌอร่าเหมือนทุกๆหลังที่ใช้นะคะแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกสูงสองเมตรกว้างสองเมตรเป็นบานเลื่อนสลับหลังนี้ใช้เป็นกรอบอลูมิเนียมอบดำนะคะตรงนี้ก็เป็นเหล็กดัดนะคะจริงๆหลังนี้ลูกค้าซื้อเหล็กดัดเพราะว่าโปรโมชั่นของหลังนี้มันเป็นเสาเข็มแต่โปรโมชั่นจะไม่เหมือนกันทุกเดือนนะคะจะไม่เหมือนกันลูกค้าไม่สามารถเลือกโปรโมชั่นได้นะคะว่าจะต้องเอาเสาเข็มจะเอาอะไรอันนั้นโปรโมชั่นอยู่ที่บริษัทกำหนดเท่านั้นนะคะส่วนหลังนี้ลูกค้า อ่าเราแถมเสาเข็มลูกค้าก็เลยซื้อเหล็กดัดเพิ่มเหล็กดัดลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะมีสามชั้นนะ หนึ่งก็คือกระจกนะคะสองก็คือมุ้งลวดสามก็คือตัว เหล็กดัดตรงนี้นะคะก็จะเป็นสามชั้นเฉพาะจุดหน้าบ้าน นะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นห้องโถงนะคะห้องโถงเนี่ยถ้าคิดรวมตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนาดสามเมตรคูณหกเมตรไปเลยแต่ในห้องโถงมีอะไรบ้างนะคะมาดูกัน ก็จุดนี้เป็นของลูกค้านะคะของลูกค้าเลยอ่าราวผ้ามุงผ้าม่านต่างๆเป็นของลูกค้านะคะของเราจะมีเหล็กดัดในห้องโถงก็จะเป็นกระจกสูงหนึ่งเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะบานเลื่อนสลับมีมุ้งลวดแล้วก็มีเหล็กดัดให้นะคะดาวไลท์ในห้องโถงจะมีทั้งหมดห้าดวงนะคะตามที่เห็นเลย หนาแล้วก็สีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะให้เฟิร์สขึ้นให้ว่าใช้เป็นสีอะไร ผนังในจะใช้เป็นเชอร่าบอร์ดหนาหกมิลให้นะคะส่วนตัวบัวนะคะด้านล่างก็จะใช้เป็นลายไม้ลายไม้สีไม้อ่อนแบบนี้นะคะส่วนตัวบัวบนนะคะหรือมอบเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามอบนะคะก็จะใช้เป็นลายเดียวกันสีเดียวกันทั้งหลังนะคะอันจุดนี้เป็นห้องโถงส่วนในตัวห้องโถงเนี่ยมีอะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้มีตู้ควบคุมไฟฟ้านะคะที่เราให้เป็นของ ซี ซี ยู นะคะแปดช่องมีกันดูดให้นะคะแล้วก็ทุกหลังของเราจะมีการตอกแท่งกาวลงดินให้ด้วยนะคะความสูงของแท่งกาวอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบนะคะจุดนี้ก็จะเป็นช่องสวิตช์นะคะมันก็จะอยู่ที่ความเหมาะสมหรือว่าลูกค้าเลือกอย่างนี้นะคะโดยปกติเราจะทำไว้ในห้องน้ำนะคะแต่อันนี้ก็จะทำอยู่ตรงนี้ ได้เหมือนกันหมดนะคะเคาน์เตอร์ซิงค์ค่ะเคาน์เตอร์ซิงค์อ่ะเราก็จะมีให้มีพร้อมอ่างพร้อมก๊อกนะคะต่อไว้เรียบร้อยนะคะอ่างพร้อมก๊อกมีบานซิงค์ ให้ด้วยนะคะเป็นบานคู่เปิดออก ข้างในก็ใช้งานได้จริงตามนี้นะคะ ปูกระเบื้องให้ด้วย ส่วนตัวซิงค์นะคะเราก็จะปูกระเบื้องให้จากพื้นขึ้นไปถึงฝ้าให้เลยนะคะ มีหน้าต่างอีกหนึ่งจุดนะคะขนาดเมตรคูณเมตรนะคะเป็นบานเลื่อนสลับเหมือนกันแล้วก็มีมุ้งลวดมีเหล็กดัดให้ด้วยนะคะส่วนตัวซิงค์นะคะเราก็จะเก็บขอบอะค่ะด้วยคิ้วอลูมิเนียมแบบนี้นะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคิ้วอลูมิเนียมหรือคิ้วพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูที่กระเบื้องด้วยเนาะว่าจะเก็บตรงไหนได้แล้วสวยแล้วสีมันเหมาะกันแบบนี้นะคะมาดูในห้องน้ำค่ะห้องน้ำจะมีขนาดสองเมตรคูณเมตรห้าสิบนะคะในห้องน้ำจะมีดาวไลท์อยู่หนึ่งดวงนะคะพอแล้วก็มีตัวพัดลมดูดอากาศ ด้วยนะคะอ่าที่ไม่ใช่ของเราเลยก็จะมีตัวนี้นะคะเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมดูดอากาศชั้นวางนี่นะคะที่ไม่ใช่ของเรานะของเรามีอะไรบ้างในห้องน้ำนะคะก็จะมีตัวชักโครก ชักโครกนะคะ สายชำระ จริงๆของเรามีฝักบัวนะอันนี้เป็นฝักบัว ฝักบัวของเรา แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวของเครื่องทำน้ำอุ่น เขาแยกกัน เขาแยกกันนะคะ มีชุดกระจกนะคะ ชั้นวางสบู่ตรงนี้ อ่างล้างหน้านะคะ ต่อก๊อกให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวนี้ ราวแขวนผ้าให้ด้วยนะคะ ส่วนประตูค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นคนเลือกเนาะ ก็จะเป็นเลือกเป็นเลือกให้เข้ากับสีกระเบื้องแล้วก็สีบัวนะคะ ก็จะเลือกเป็นสีไม้อ่อนๆแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นประตู พี วี ซี นะคะ ประตูห้องน้ำเป็นประตู พี วี ซี ในห้องนอนนะคะ จะมีสองห้องนอนหลังนี้ ห้องนอนแรกนะคะ ก็จะมีขนาดสามคูณสามเมตรนะคะ กระเบื้องเลือกเหมือนกันทั้งหลังภายในนะคะ เลือกเหมือนกันทั้งหลัง กระเบื้องจะมีราคาให้ไม่เกินตารางเมตรละสองร้อยบาทนะคะในห้องนี้มีอะไรบ้าง จะมีดาวไลท์ให้สี่ดวงนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู มีดาวไลท์ให้สี่ดวง นะคะ หนึ่งสวิตช์เปิดได้สองดวงนะคะ หนึ่งสวิตช์เปิดได้สองดวง มีหน้าต่างนะคะสองจุด จะมีขนาดสองคูณหนึ่งเมตรนะคะ เป็นบานแหวกออกแบบนี้ เป็นบานแหวกออกนะคะ หน้าต่างแบ่งสีทั้งสองจุดเลยเนาะ มีมุ้งลวดให้ มีเหล็กดัดให้นะคะ แอร์ค่ะ ก็จะมีแอร์ไดกินอินเวอร์เตอร์นะคะ เก้าพัน บี ที ยู พร้อมติดตั้ง หนึ่งห้องนอนก็หนึ่งตัว สองห้องนอนก็สองตัว เต้ารับเต้าเสียบหลังนี้จะมีสามจุดนะคะ ขวามือ ซ้ายมือแล้วก็ มุมห้องอีกหนึ่งมุมนะคะ ประตูนะคะก็จะใช้เป็นลายไม้ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเนาะก็จะเป็นลายไม้สูงสองเมตรกว้างแปดสิบเซนนะคะ เขาจะเขียนว่าเป็นบาน ยู พี วี ซี ใช้สำหรับภายในเท่านั้นนะคะ ข้อจำกัดในการติดตั้งก็จะมีตามนี้เลย นะคะ เปิดเข้ามาค่ะ เป็นอีกหนึ่งห้องนอน ขนาดสามคูณสามเมตรเหมือนกันนะคะ ห้องนี้มีหน้าต่างสองจุด ขนาดเมตรคูณเมตรหนึ่งจุด เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ ด้านนี้จะเป็นขนาดสองคูณหนึ่งเมตรเป็นบานแหวกออกนะคะ มีมุ้งลวดมีเหล็กดัด ด้านขวามือค่ะ จะเป็นประตูอีกหนึ่งจุดนะคะ จะเป็นบานแหวกออก แต่สูงสองเมตร กว้างสองเมตร เปิดออกได้ แบบนี้นะคะ เป็นบานแหวกออกหนึ่งเมตร ด้านข้างสองข้างเป็นบานติดตายห้าสิบเซนนะคะ แล้วมีมีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ เป็น ปึ๊บเหล็กดัด นะคะ หลังนี้ และด้านล่างนะคะ เราก็จะซอยเป็นเหล็กกล่องหกคูณสองแบบทุกคลิปตามรูปนี้นะ ส่วนเสานะคะ ด้านล่างก็จะใช้เป็นเสาปูนหน้าหก นะคะ แล้วก็สกิมเก็บสีให้ด้วย หลังนี้ก็มีตัวเต้ารับเต้าเสียบ ให้ นี่นะคะ จุดหนึ่ง ก็สองนู่นนะคะ ตัวพัดลมตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ของบริษัทเรานะ จะเป็นในส่วนที่ลูกค้าซื้อมา ให้ช่างเราติดนะคะ จุดนี้ แล้วก็มีดาวไลท์ให้ด้วยสี่ดวงนะคะ หลังนี้ ตามนี้เลยปึ๊บ โน่น สองก็คือโน่น สาม แล้วก็สี่ นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นงานของเราทั้งหมด แล้วก็มีห้องน้ำค่ะ ขนาดสองคูณหนึ่งจุดห้า เมตร เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกัน จุดนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำด้านล่างก็เหมือนด้านบนนะคะ ที่เรามีให้ก็จะมีเป็นช่องแสงนะคะ ขนาด สามสิบคูณหกสิบ นะคะ เป็นบานเกล็ดซ้อนมีมุ้งลวดนะคะ มีตัวราวจับ ตัวชักโครก อ่างล้างหน้า กระจก ชุดวางสบู่นะคะ แล้วก็ฝักบัวนะคะ จุดนี้ ไม่ใช่ของเรานะคะ อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้ช่างติดตั้งให้นะ นี่ด้วยค่ะ อันนี้ดาวไลท์ภายในห้องก็จะมีให้หนึ่งดวงนะคะ ติดบัวบนให้ด้วยเรียบร้อยตามนี้เลย ก็ปูกระเบื้องด้วยค่ะ จะบอกว่าเรารับสร้างบ้านน็อคดาวน์ทั่วประเทศนะคะ แต่เราไม่ไม่ไปแบบสามจังหวัดชายแดนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไกลกว่านครศรีธรรมราชลงไป เราก็ไม่ค่อยได้รับนะคะ ลูกค้าเพราะเนื่องด้วยการเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมีเรียกค่าขนส่งลูกค้าเพิ่ม ซึ่งค่อนข้างจะสูงเราก็เลยไม่ค่อยได้รับ แต่ถ้าลูกค้าสู้เราเราไปให้ได้นะคะ เรารับสร้างบ้านน็อคดาวน์ทั่วประเทศไทยจริงๆ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราไปหมดเลยนะคะ หลังนี้อยู่จันทบุรี อยู่มุมไหนของประเทศไทยเดี๋ยวให้น้องปักหมุดให้ดูเนาะ หลังนี้นะคะ ราคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนาะ ยกเว้นผ้าม่านนะคะ ยกเว้นผ้าม่านพัดลมดูดอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ตัวเข้ามุมเมื่อกี้เนาะ จะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจทักมาสอบถามกับเราได้ ก็จะมีเพจผู้หญิงสร้างบ้าน SweetHomeบ้านน็อคดาวน์ในฝัน บ้านพารวย แล้วก็บ้านทรัพย์มารุม จะมีอยู่สี่เพจนี้เท่านั้นนะคะ ในของเราก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ฝ่ายขายเราอยากตอบมากๆเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องผู้หญิงสร้างบ้านกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มวยมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ รบกวนลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมองกล้อง
ก็พี่ชื่อพรนะคะ
ค่ะ
ก็ทำงานอยู่อ่ะเราก็ทำงานอยู่สถาปัตย์เนาะ
เอาสถาปัตย์
ใช่ใช่
เพิ่งรู้ วันนี้มาส่งมอบงาน
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ เอ่อ ที่ ที่เลือกบริษัทนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นเพราะว่าเราอะค่ะ ไปดูรีวิวทั้งเมืองทองทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็รู้สึกว่า อะ ราคามันยังไม่ได้นะ เราก็ยังไม่เห็นโครงสร้างของแต่ละที่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วอะพอมาเจอเรานั่งดู YouTube ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ก็อันเนี้ยค่ะ เห็น YouTube เด้งขึ้นมาเสร็จแล้วอะ เราก็รู้สึกเราก็ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เสร็จแล้วก็รู้สึกว่า อะ ลองโทรติดต่อดู จริงๆอะเราดูอะติดต่อน้องอะค่ะ ทั้งสามเพจเลย
ของมวย
ใช่
ทั้งสามเพจเลย
ใช่ค่ะ ก็คือแต่ดูบ้านลักษณะคนละหลังอะค่ะ
ค่ะ
ก็แต่ที่มาเนี่ยก็คือของน้องเกมที่เราดีลไว้
เกม
เออ เป็นหลังที่เราชอบ แล้วเสร็จแล้วพอได้โปรโมชั่นพอดี
อ๋อ
เรื่องเสาเข็ม
โอเค
และน้อง น้องทุกคนนะคะ ก็ประสานงานดีหมดนะคะ ส่งอะไรให้ดู
พอมีโปรปุ๊บเขาก็จะส่ง
ใช่ เขาจะส่งมาให้เรื่อยๆ แต่พอดีเราอะดีลกับน้องที่ทำบ้านหลัง เอ้ย ที่แบบเนี้ยค่ะ ก็เลยต้อง ก็เลยเลือกน้องเกม
เรื่องน้องเกม
ใช่ค่ะ
อ่า ตอนก่อนเลือกก่อนดีกว่า ที่ว่าเพจ YouTube ของมวยเด้งขึ้นไปค่ะ ดูมาถึง อี พี ไหนคะ ถึงแบบสะดุด เอ้ย โทร ลองโทรคุย
บ้านหลังสีขาวอะค่ะ จำ อี พี ไม่ได้ แต่เป็นบ้านทรงจั่วหลังขาว
ตรงจุดอี พี สามสิบเก้า
ใช่ค่ะ ชอบตั้งแต่หลังนั้น
ออกเทา เทาขาวๆหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ดูเรื่อยๆทุกๆหลัง อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตามไปดูบ้านต่างๆ สมุทรปราการบ้างที่ เอ่อ อะไรนะคะ แถวกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
ค่ะ หลายที่
วิ่งดูหลายหลังไหมคะ กว่าจะตัดสินใจ
สามหลังค่ะ จะไปดูหลังที่สี่แล้ว ที่คุยกับ น่าจะเป็นน้องพัดอะค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นทรงเตี้ยแล้วมีครัวอยู่ข้างๆ แต่พอดีไปไม่ทัน
อ่า
เขาส่งมอบก่อนก็เลยไม่ได้ไปดูตรงนั้นนะคะ
ของคุณนกน่าจะนนทบุรี
ใช่ค่ะ
ชุดนี้ทำเลย ช่างเพชร
<chuckles>
ใช่ ตอนนี้ เอ่อ พอได้ดีลได้คุยแล้วพอดีมีโปรโมชั่นเนาะ เป็นแถมเสาเข็มแต่ซื้อเหล็กดัดเพิ่ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็จนได้มาทำอะค่ะ การประสานงานของเกม เป็นยังไงบ้างคะ
น้องก็โอเคอะค่ะ ก็ส่งข้อมูลมาเรื่อยๆ แล้วก็แต่มีติดขัดนิดนึงอะไรเงี้ย เรื่อง เรื่องประตูห้อง ห้องนอนพอดีอะ
ค่ะ
น้องเกมอะลืม ลืมส่งให้เราดู
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยน้อง แต่น้องเกมส่งมาแล้ว แต่พอดีอะน้องบริษัทดีลกับโฮมโปรไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะก็ทำให้ประสานงานแล้วก็เปลี่ยนเรียบร้อยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ก็คือเปลี่ยนได้
ใช่ค่ะ
เอ่อ แล้วช่างอะค่ะ ทำงานเป็นไงบ้าง คุยได้ตามความรู้สึก อ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ที่ที่ลูกค้าไม่
<chuckles>
ไม่พูดนะ เพราะว่า อ่ะ เราเจออีกรอบ ก็คือช่างทำงานไม่เรียบร้อย ไม่ตามแบบ
ใช่ค่ะ
ทั้งที่ ทั้ง ทั้งที่แบบแปลนอะมีมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แปลน พี ดี เอฟ มีมา พอลูกค้าสถาปัตย์ก็ต้องตรวจสอบแปลนก่อนแต่ช่างอะทำงานไม่ตรงแบบ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ แต่ก็
ก็
เอ่อ ก็ไม่โอเคอะค่ะ แต่ด้วยที่แบบตอนแรกเราก็คุยกับช่างด้วยความที่แบบ เออ ไม่เป็นไร เออ ช่างมาบริษัทก็คงมาดูให้เราอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีปัญหา จนมีการผิดนัดกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ส่งข้อความหาน้องเกม น้องเกมก็ประสานงานแล้วก็ส่งช่างเข้ามาแก้ไขให้อะค่ะ
ก็คือมีงานมีปัญหานะคะ หน้างานมีงานมีปัญหา แล้วก็ เอ่อ ด้วย ด้วยหลายอย่าง การคุยระหว่างช่าง consult บริษัท อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นจุดที่ทำให้ ให้ช่างหยุดไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนช่างชุดใหม่เข้ามาทำ จนวันนี้ค่ะ ส่งมอบงานกับเนื้อบ้านทั้งหมดที่เราได้เข้ามาจัดการทำให้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ ได้ตามใจที่ตั้งไว้ แล้วก็ดีทุกอย่าง แก้ให้ทุกอย่าง แม้แต่แบบว่า เอ่อ ในห้องน้ำที่ต้องรื้อฝ้าออกมาเชื่อมเหล็กใหม่บริษัทก็ทำให้
ค่ะ ถ้ามุ้ยจะรบกวนให้ลูกค้าฝาก คนที่ยังไม่กล้าสร้างบ้านน็อคดาวน์กับมุ้ย อันนี้จะกล้าฝากยืนยันไหมคะว่ามุ้ยสร้างจบหรือยังไงอ่ะ
เอาจริง ๆ กล้าฝากค่ะ เพราะว่าที่คณะตอนนี้ก็เริ่มมีมาถาม
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่า "โอเคไหม?" อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดกับเขาตรง ๆ อะค่ะว่า เออ มีปัญหาเรื่องช่างนะ แต่บริษัทดูแลดีมาก เข้ามาแก้ไขปัญหาจนงานเสร็จอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็แนะนำแน่
ก็แนะนำเนาะก็คืออย่างที่มุ้ยพูดทุกคลิปเลย
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร มุ้ยอะบางทีอะเราก็อยาก control ช่างให้ไปตามทางเดียวกัน แต่มันก็มีบ้างเลยเนาะที่เราไม่สามารถ control ได้ทั้งหมด
ค่ะ
เกิดปัญหาบ้าง แต่มุ้ยอะรับผิดชอบเต็มที่ในเนื้องาน เข้ามาแก้ไขเข้ามาดูแลเต็มที่ แล้วก็อย่างอันนี้ก็เป็นการการันตีอีกเสียงหนึ่งว่าเราส่งมอบงานจริง
ใช่ค่ะ
เราสร้างบ้านจบจริง ตรงนี้อยู่ที่รบกวนลูกค้าฝากที่อยู่ของแต่แต่ไม่ได้ว่าให้เข้าดูแล้วนะ
ที่นี่ ค่ะ
เพราะว่าสร้างจบแล้วเข้าดูไม่ได้แล้ว
<chuckles>
แต่ที่นี่อยู่ที่
ที่นี่คือตำบลผิวค่ะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ก็สร้างกับเราอีกหนึ่งหลังนะคะ วันนี้ก็ได้ส่งมอบงานกันไปแล้ว
ค่ะ
ต้องขอบคุณลูกค้ามากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอการันตีโครงสร้างอีกหน่อยหนึ่งค่ะเพราะว่าอาจารย์
อ่ะค่ะ เพราะว่าเป็นถาปัตย์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มองกล้องได้เลยค่ะ อันนี้การันตีโครงสร้างเลยอ่ะ
<chuckles> อันนี้การันตีโครงสร้างแล้วก็สถา งานสถาปัตย์นะคะ ก็มีทั้งอาจารย์สถาปัตย์ดูให้ แล้วก็อาจารย์ที่จบวิศวะมาเขาช่วยดูโครงสร้างให้ค่ะ ยังไงก็แข็งแรงแน่นอนค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากนะคะ ถ้าเลือกสร้างบ้านน็อคดาวน์ให้เลือกมวยนะ ไม่ต้องเลือกที่อื่นแล้ว
อืม
เพราะว่าเรารับผิดชอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านจบสวยยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ